เราได้ปืนสโลลี่มาแล้วเดี๋ยวเราจะกดใช้ปืนสโลลี่ กลับกลายเป็นโหมด The Flash แล้วนี่เราวิ่งไปปึ๊บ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 หยิบของโดยที่หมูเด้งไม่รู้แบบ slowly โยนกุญแจทิ้งแบบ slowly โอ้โห โคตรเทพ โอ้โหดีดแบบ slowly โอ้เรืออืดเรืออืด เรืออืดโอ้น่าจะถึงพรุ่งนี้เช้า ไปครับไป เออเรายังไม่ได้ใช้ปืนนี้เลย ปืนพลาสมา โอ้โห มาถึงก็เล่นเลยเหรอ ยายอยู่ไหน ชึบ ชึบ เออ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 เจอกลางอกเจอกลางอก เออเออเจอปากกลางอกกลางหัวใจเอ้าจะไปไหนนะครับคนนั้นน่ะ <laughs> จะไปไหน คนนั้นจะเดินไปไหนของเขา เอ้ย อ้าวไปไหนแล้วล่ะโอ้นี่ไงกกนยาย ไปเลยไปไปทางไหนดิ เริ่มทางไหนนี่ครับกุญแจคุณตาอยู่นี่ สำรวจก่อนแล้วกันในห้องน้ำมีอะไร กี้เราจะผ่านทางเรือใช่ไหมฟิลลูกคุณตาโอเคฟิลกับลูกคุณตาอยู่นี่ครับ ข้างล่างมีอะไร The Flash ตอนแก่ ข้างล่างเอ้าปืนช็อตไฟฟ้าดิกดิก เอาปืนช็อตไฟฟ้าดิกดิก เอามาวางไว้ข้างล่างก่อนเผื่อเราหนีขึ้นมาตอนแรก แล้วเราเดท เราจะได้มีอาวุธสู้กับตาได้โอ้ความคิดโคตรฉลาด <laughs> อันนี้พี่พี่ชมตัวเองเหรอใช่แล้วนี่มันคือความคิดของคนฉลาด ชึบชึบ อุนเซนเซนไม่จ่ายครับพี่ใช่แล้วไปครับเอาปืนมาวางไว้ตรงนี้ในหม่องเดิมแล้วกัน เผื่อเราเดท เราจะได้ใช้ปืนนี้ได้โอ้ ปรบมือเลยพี่เป็นไง ไปครับ ปึ๊บเสร็จแล้วไม่จ่าย อย่างนี้ต้องโดนเอาคืน ไปครับไป มีใครไหม เอ้ยยังไว นี่ไงครับ เตะจากการล้มไปกัน โอ้ล้มทีนะครับโอ้โหไม่ล้มด้วย ทำไมไม่ล้มอ่ะเออเออผมขอแค่เสียงนิดเดียวก็พอแล้วมาเลยครับมาลีก็ไม่จ่ายพี่ อ้าวเขาเรียกต่างคนต่างเซ็นนั่นน่ะ ชึบ เออ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมาลีเซ็นไม่จ่าย โอ้เออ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 เป็นไง ไม่จ่ายทั้งคู่ <laughs> ไม่ ไม่ใช่ทั้งคู่ ชืบไม่มีอะไร ตรงนี้เฮลิคอปเตอร์อ่านไปก่อน ใช้ไม่ได้ใช้อ่านไปก่อนครับ เติมไปก่อนเติมแก๊สไปแล้ว ชึบ ภาคไหนครับอันนี้ภาคที่สองนะอันนี้ภาคที่สองเลยนะน้อง โยนไปนี่ก่อนโยนไปนี่ก่อน จึ๊บ ชึบ เฮ้ยอะไรประแจโอเค ตรงนี้มันจะมีผีเด็กออกมาด้วยนะครับผีเด็กอยู่ที่ทีวี ทำไมยายถึงกับเอาหัวลงเลยครับอ๋อมันเป็นท่าใหม่นะ มันเป็นท่าหัวปักพื้นนะครับ ชึบไม่มีของ คุณยายอยู่ไหนเอ้ายังนอนกันทั้งคู่เลยนี่นะ แล้วเมื่อไหร่จะฟื้นนะครับเนี่ย เฮ้ยเราเอาโหมด normal โอ้ยทำไมอะครับ ผมจะเอาโหมดยาก เมื่อกี้เราเอาโหมด normal มาเหรอ โอ้ย เออไม่สนุกเลย ไม่สนุกเลย <laughs> พี่เอาโหมด normal ให้ผ่านก่อน ไปครับไปไปไป เออเฮ้ย
何？お前はもう死んでいる。
ลูกกระสุนปักกลางอกแต่ไม่เป็นไร ลูกกระสุนปักเต็มๆเลยนะครับคุณตา หรือว่า คุณตาจะมีพลังหยุดเวลา โอ้คุณตานี่สรรหามีอะไรไปทั่ว เฮ้ย นี่ครับปืนที่เราวางเอาไว้ คุณตามีพลังหยุดเวลาเหรอ คุณตามีอาโคป่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมยิงเต็มๆเลยนะ พลังหยุดเวลาเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเออพลังพลังหยุดเวลา ใครก็หยุดผมไม่ได้นะครับนาทีนี้เอออ่ะลูกกระสุนหาย ฮุนเซนมีวิชาอาคมใช่แล้ว เขามีวิชาขมอนเออเขมร นี่มีอะไรครับ เฮ้ยไม่มีไม่มี คุณตามีพลังหยุดเวลาได้ด้วย เฮ้ยหนีทางเรือไหม เออไปไป เอาน้ำมันไปวางก่อน โยนไหมครับ หาของให้ได้มากที่สุดน้องๆตรงนี้ล่ะ ไม่มีมีแต่เนื้อ อันนี้อะไรรูปคุณตาอีกแล้ว หนีทางเครื่องบินได้นะเนี่ยรูปคุณตามีเท่าไหร่ละสามอันเลยปะ เท่าไหร่ละสามอัน ตรงนี้มีอีกอันหนึ่งแล้วข้างล่างอีกอันหนึ่ง เครื่องบินก็หนีได้ ทางนี้ก็หนีได้หนีได้หมดทุกทางเลยนะ กระสุนกันไฟดูดไม่ได้เฮ้ยมาแล้วเหรอ ฟื้นละ ชึบ เราหนีทางเครื่องบินได้ด้วยนะ เฮ้ยไอ้กับโหซียูเออเออ เฮ้ย เฮ้ย ปืนสโลลี่เฮ้ยอือไอผมคิดปืนสโลลี่เลยครับ เออใช้ปืนสโลลี่เลยดีกว่าไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ชุบเอาวางไว้นี่ก่อน เราได้ปืนสโลลี่มาแล้วเดี๋ยวเราจะกดใช้ปืนสโลลี่ กลับกลายเป็นโหมด The Flash แล้ว เกือบหลังหักแต่กลับมาได้ไปเลยครับกุญแจที่ตาทิ้งเอาไว้ โอ้โหพี่เตะยายให้ดูหน่อยดิ ชึบอือ โอ้โห slowly พอกันเลยไปเลยครับ คุณตาเดทเมื่อกี้นี้ก็มีกุญแจอยู่ ตรงนี้ กุญแจอยู่ไหน เฮ้ย เมื่อกี้คุณตาเดทตรงนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วกุญแจห้องอะ กุญแจห้องหาย สองศูนย์สามศูนย์กำลังจะกลับมาหนูไม่ได้คุยกับพี่นานเลยครับน้องโปรแกรมคนดีคนเดิมกลับมาแล้วครับ มันอยู่มองไหนกันนะ โอ้โหสะเก็ดไฟยัง slowly แต่สายไฟสายฟ้าไม่ slowly เฮ้ย เอานี้ได้อยู่ อ๋อเราทิ้งปืน slowly ได้แต่ตัวเราก็ยังเป็น The Flash อยู่ครับทุกคนโอ้โหโคตรเร็ว หมุนเลยครับโอ้โหน็อตมัน slowly ครับน็อตมัน slowly ทำไมพี่วิ่งเร็วจัง พี่ใช้ปืน slowly ไง โอ้โห หมุนน้ำแบบ slowly แทบไม่ได้ดูพี่เลย โอ้ยหมูเด้งแบบ slowly นี่เราวิ่งไปปึ๊บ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 หยิบของโดยที่หมูเด้งไม่รู้แบบ slowly โคตรเท่โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ครับ slowly ครับผมเป็น The Flash อยู่คนเดียวเนี่ย นี่มันปืนคูรูมิหรือพี่โอ้ย อ้าวผมไม่ยืนขึ้นละครับ อ๋อลุกแบบ slowly จริงๆแล้วมันเป็นบัวขาวครับ โอ้ยผมโอ้โหขนาดลุกยัง slowly ไปเลยครับ เอ้ยเอากุญแจไปไขกัน เออ กุญแจหล่นแบบ slowly โอ้ ปลาหมึกก็ยัง slowly โยนกุญแจทิ้งแบบ slowly โอ้โห โคตรเท่ปรบมือกุญแจนะ โอ้โห กุญแจหล่นน้ำแบบ slowly ไปครับ สวัสดีครับโฮโลเสียวตายมาก ไม่ตายหรอกน้อง พี่วิ่งเป็น The Flash อยู่เนี่ยมันจะตายได้ยังไง โอ้ยไปไปไป โยนแบบ slowly ไปก่อนครับน้ำมันแบบ slowly พี่งงเอ้านอนตายแบบ slowly นอนตายแบบ slowly เปิดตู้แบบ slowly หัวเทียนแบบ slowly วิ่งไปเลย เปิดครับ โอ้โห เฮ้ยถ้าเรา ถ้าเราเล่นโหมด hard หรือโหมดอะไรนี่เราก็ชนะได้เหมือนกันนะอ้าว ผีหลอกแบบ slowly <laughs> ผีหลอกแบบ slowly <laughs> ทุงทุงซาฮูดะ เอาหัวเทียนไปใส่แบบ The Flash กันครับเออ ไหนไหนตรงไหน เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย ใครก็ได้ช่วยผมหน่อยครับ พี่เล่นเกมนี้ไม่กลัวบ้างเหรอครับเฮ้ยพี่ไม่กลัวเลยนะพี่งงนี่แหละว่ากุญแจมันหายไปไหนแบบ slowly หรือเปล่าเนี่ย มันไปไหนครับกุญแจ ไปอยู่ข้างนอกไหม น้องๆจำได้ไหมพี่ยิงคุณตามาตรงนี้นะ แล้วมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้ เอ้าคุณยายเกิดแบบ slowly เออเออ dead แบบ slowly ครับ โอ้ ไปดูวิธีการ dead ของคุณยายหน่อยว่าจะเป็นยังไงใครดูคุณยายเด้งแบบ slowly ทุกคนนี่มัน The Flash ชัดๆโอ้โหดีดแบบ slowly <laughs> ดีดดีดแบบ slowly กุญแจอยู่ไหนมันต้องออกมาอยู่ข้างนอกไหม ถ้ามันไม่อยู่ตรงนั้น อุ้ยโดนกัดแบบ slowly โอ้โหมันกัดได้ด้วยเหรอ The Flash อุนเซนมารี โอ้ย แล้วผมกว่าจะลุก ลุกแบบ slowly เฮ้ยขึ้นมายัง โอ้ขึ้นมาแล้วไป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 เฮ้ยเดี๋ยวโดนกัดแบบ slowly บางทีการวิ่งเร็วเกินมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ กุญแจผมอยู่ไหนกันเนี่ย แล้วผมจะขึ้นไปได้ยังไงเฮ้ยน้องๆกุญแจคุณตาอยู่ไหน หรือพี่เอาไปโยนเฮ้ย อ้าวเออเป็นไงครับ โอ้โหเขาเรียกว่าหัวสักแบบ slowly หัวสักแบบ slowly คุณตาครับ เอ่อคุณกุญแจของคุณตาที่ว่าคุณตาโดน slowly เมื่อกี้หายไปไหนแล้ว ทำไมพี่วิ่งเร็วจัง พี่ใช้ปืน The Flash นะพี่ก็เลยวิ่งเร็ว มันเป็นปืนใหม่ของพี่เอง สวยแล้วน้องๆ แล้วเราจะเข้าไปได้ยังไงอะ ทุกอย่างมันจะกลายเป็น slowly หมด อยู่ข้างนอกนี่ไหม อุ้ย เกิดอะไรขึ้น ตายแบบ slowly สวยแล้วครับ อุนเซนพี่อุนเซน สวยแล้ว อ้าวโหมด slowly ผมไปแล้วเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้นี้ผมยังใช้ slowly ได้อยู่เลย เฮ้ยสวยแล้ว ทุกคน หมดแต่ slowly เราไม่สามารถที่จะใช้ slowly ได้แล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ไง slowly โอ้โห อย่าอย่าโอ้โห ไม่ทัน กดโหมด The Flash slowly ไม่ทันเห็นแต่ไม้งามมาที่หน้าเรา <laughs> The Flash Express ส่งเร็วถึงบ้าน ส่งเร็วถึงแสดงว่ามันใช้มากกว่าหนึ่งครั้งได้ ไปเลยอยู่ไหน อยู่ไหน เอ้ยนี่ไง กดโหมด slowly อ้า ยายบอกแค่นี้ต้องนะละตายแบบ slowly สรุปใช้ได้กี่ครั้งโอ้ใช้ได้หลายครั้งมาก นี่ไงโอ้โหอันชวิบเออ กดเปียโนโชว์ยายหน่อยพี่ โอ้โห คือยายบอกว่าถ้ายายหลุดจากหมวด slow นะมันโดนแน่ ไปครับไป หากันต่อครับ โอ้โหลิ้นชักออกมาจาก slowly ไปครับ โอ้คุณตามาคุณตามาขัดจังหวะเหลือเกินอือ ผมต้องหากุญแจนี่แหละครับ กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่มองใส เปิดลิ้นชักก็ยัง slowly ปิดประตูกันพี่เดี๋ยวมีคนเข้ามา เฮ้ย โอ้โหไม่มี แล้ววันนี้ผมจะหาเฮ้ยเดี๋ยวโดนเอามาเดินตรงนี้ตายอีกแล้ว แล้วผมจะเข้าไปได้ยังไง ฮะ ผมงงเลยเนี่ยผมจะเข้าไปได้ยังไง ถ้าไม่มีกุญแจ เฮ้ยกุญแจหาย แล้วกุญแจมันไปอยู่หม่องใสกันเนี่ย เออเอาสิครับทุกคนไม่มีกุญแจให้เราแล้วเราจะเข้าได้ยังไง ถีบประตูเข้าไปอุ้ยถีบประตูเข้าไปเหรอ มันเข้าไปได้ยังไงกันนะ หรือว่ามันจะอยู่ในห้องน้ำเออ เอ้าใครเนี่ย เออโอ้โห อ้าวลูกกระสุนโอ้โหลูกกระสุนกำลังหล่น เอ้า เฮ้ยโอ้โหทะลุตัวตา เฮ้ย มันทะลุตัวตาไปได้ยังไงเนี่ยเออเออ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เก็บไปก่อน โอ้โหรับแบบ slowly รับลูกแบบ slowly มันไปอยู่ไหนกันครับ ลูกกุญแจคุณตาเนี่ยครับ เออ ผมก็เข้าไม่ได้อะดิทั้งนี้ อยู่ตามเหรียญตามอะไรไหม เออน้องๆมันไม่มีนะเนี่ยอยู่ในไหป่ะพี่ไหผีเนี่ยมันมีไหมเนี่ย ไม่มีด้วย The Fat สั่งวันนี้ ได้วันไหน ไม่ใช่ ไม่มีครับอยู่ไหนอะ เฮ้ยไม่มีแล้วมันอยู่นอกบ้านไหมกุญแจอะ อ้าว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  อยากเดทแบบ slowly โอ้โห โอ้แสบตาแบบ slowly เลย ไหนครับลูกกระสุน ไม่มีทุกคน ซวยแล้วปกติของบั๊กมันจะไปตกมาอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ หาอะไรครับกุญแจของคุณตานะ พี่อะยิงคุณตาไปเดทหนึ่ง มันก็หายไปเลยกุญแจ อ้าวโอ้โห ไม่มีกุญแจ ที่เราโยนไปข้างล่างตรงนี้ไหม ไม่เห็นเนี่ยไม่เห็น ไม่มีกุญแจเลยแล้วกุญแจหายไปไหน ไม่มีกุญแจครับ อยู่หน้าห้องควบคุมกล้องวงจรปิดหรือเปล่าพี่ ใช่เหรอ พี่ก็เดินหาทุกซอกทุกมุมเลยนะห้องควบคุมอะไรครับมันเข้าไม่ได้เลยครับเนี่ย อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ก็ไม่มีผมอุตส่าห์มีท่าไม้ตายสโลลิ่ง นี่ผมต้องมาตายเพราะหากุญแจไม่เจอเลยเนี่ย พี่เล่นโหมดอะไรครับอันนี้พี่เล่นโหมด normal นะ อยู่ตามแถวพื้นดินแถวอะไรตรงนี้ไหม ตามพรมตามอะไรไหมครับ เฮ้ยนี่ไงโอ้โห มันลายเดียวกับพรมครับทุกคน ห้องน้ำหรือเปล่าพี่อ๋อมันมีมันไม่คงไม่อยู่ตรงนั้นนะ มันเป็นลายสีเดียวกับผม เลยหาไม่เห็นไปครับ เปิดเลยครับเปิดแบบ slowing เฮ้ย เอ้ามีคนเพิ่งร้อง มีคนเพิ่งร้อง ทำไมอะครับ อ๋อเปิดแบบ slowly ผมก็ลืม <laughs> ลืมไปมันเปิดโอ้โห ลิ้นชักออกแบบ slowly ไปครับเอาพวงมาลัยไปใส่ ชืบน้องๆไปโหลดเล่นได้นะภาคนี้มีปืน slowly ด้วย ใส่พวงมาลัยแบบ slowly ไปครับไปเหลืออะไรน้ำมันน้ำมันอยู่ไหน ตรงไหนอยู่ข้างบนเออ ไปครับเอาน้ำมันไปใส่ ชืบ ผมเคยโหลดแล้วพี่ ผมตกใจเสียงที่พี่บอกว่าจะฟ้องผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ไปครับไป เติมน้ำมันแบบ slowly ไหมเนี่ย ไหนฝาน้ำมัน กด F โอ้โหเติมแบบเร็วอยู่เร็วอยู่จะผ่านยังครับใกล้จะผ่านแล้วนะโยนแบบ slowly มันมีเนื้อสำหรับเอามาแขวนให้อาหารได้ด้วยเหรอตรงเนี้ย เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยน้องๆเหลืออะไรครับอ๋อเหลือ on on breaker ตรงนี้ ชึบ เปิดประตูแบบ slowly ค่อยๆเปิดออกมา เหลือกุญแจเรืออ่ะกุญแจเรือกุญแจเรือครับ โอ้ขึ้นมาแล้วเหลือกุญแจเรืออย่างเดียว กุญแจหม่องเรือ ยังไม่ได้ใช่ไหมเรายังไม่ได้โอเค ต้องเอาปืนไปด้วยเอาปืนไปด้วย ชึบ เหลือเหลือกุญแจหม่องเรือ แล้วเขาไปไหนกันหมดนะครับ เขาไปสโลลิ่งไอ้สกิปปี้อยู่ตรงไหนกันหมด กุญแจครับกุญแจเออขึ้นไป อ้าวทำไมผมขึ้นไม่ได้ ชึบ ขึ้นบันไดยัง slowly <laughs> อุนเซนตายังไม่สว่างพี่ เฮ้ย เขาอาจจะมานอนรอข้างบนนี้แล้วก็ได้ เออไม่มีใคร แฉลง อ๋อ เอาแฉลงลงไปก่อน ชึบ โอ้โหไม่ลงด้วย เออลงไปแบบ slowly ไปเลยครับแฉลงพี่แรงลงไปเลย พี่แรงลงไปเลย เออ พี่แรงเพิ่งถึง ลิ้นชัก อุ้ยนี่ไงอุ้ยเห็นแวบๆเห็นแวบๆดำๆ <laughs> เห็นแวบๆดำๆไปเลยครับ เออลงเร็วยังครับ เราสามารถที่จะกลับคืนร่างเดิมได้ไหมร่างที่ไม่ใช่ร่าง slowly แบบนี้ เดี๋ยวลองกดตัว ยู กลับไปที่เดิมเฮ้ยโอ้เฮ้ยเห็นแล้ว โอ้ยวิ่งยังไงวิ่งยังไงดี ชุบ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 เออถ้ากดตัว ยู อ่ะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้กลับคืนร่างไม่ได้ เอ้ยโอ้โคตรเท่ ชุบ ชุบชุบ ไปแล้วนะยาย ไปแบบ slowly นี่แหละ ไขไปเลยครับ เออ ผ่านแล้วน้องๆ ผ่านแบบ The Flash โอ้โห slowly โอ้เรืออืดเรืออืด เรืออืด เมื่อไหร่พี่จะถึง ไม่รู้มันถึงแบบ slowly อ่ะ โอ้โห น่าจะถึงพรุ่งนี้เช้า เด็ก นี่มาละมาละใครหันหลัง <laughs> ยายไม่ต้องห่วงครับพรุ่งนี้เจอกัน <laughs> ไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้เจอกัน เออเอ้ายังไม่จบอีกเลยเนี่ย พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ยาย เอ๊ะอะไร เอ้ายังไม่จบอีกเลยเนี่ย พอแล้วมั้งยาย เอ้ายังไม่จบครับยังไม่จบ ยายบอกรอนานแล้วแหละยืนจนเมื่อยมาแล้ว เออ มีเสียงกลองตบท้ายด้วยครับ <laughs> โอ้โห น่ากลัวมากๆ เออ